คือถ้าตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเลยว่าผักมันจะยังไงก็แบบ มีพิษก็ช่างมันสิล้างก็เอาก็ได้ จะออร์แกนิกทำไมมันแพงขึ้นก็แบบเปลืองเปล่าๆสู้ซื้อถูกๆดีกว่าไหม
ตอนแรกก็ปิดเทอมค่ะแล้วก็อาจารย์เขาก็โพสต์ใน Facebook ว่าแบบมีโครงการอันเนี้ยที่แบบว่า น่าสนใจแล้วก็ทำแล้วก็ได้ประกาศนียบัตรอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าว่างๆก็เลยแบบอยากลองมา
เกษตรเป็นอันนึงที่เรา สนใจมากกว่าเรื่องอื่นๆ เพราะว่าอย่างแม่หนูก็ทำแบบเขาปลูกผักเองเขาทำอะไรเองเนี่ยค่ะ
ที่เราทำเรื่องผักอ่ะเราก็แค่อยากจะสื่อในแง่มุมเล็กๆอ่ะแบบไม่ได้หวังว่าคนมันจะแบบว่าฮือฮาแบบว่าเฮ้ยอะไรเงี้ยแต่ก็คืออยากให้คนแบบเห็นแล้วแบบสะดุดใจนิดนึงแล้วก็ตระหนักว่าแบบสิ่งที่เรากำลังกินมันใกล้ตัวนะอะไรเงี้ย
ประเทศไทยนำเข้าสารเคมีทางการเกษตรกว่า 130,000 ตันต่อปี
ก็คือเอาภาพมาเรียงกันให้เป็นเหมือนภาพแอนิเมชันค่ะจากภาพนิ่งอะไรค่ะส่วนในหนึ่งบทเราพูดเนี่ย แต่ละภาพเราจะไปอยู่ตรงไหนบ้างเราต้องมาดูว่าแบบเริ่มต้นยังไงจะจบยังไงด้วยประโยคไหนจะเริ่มภาพใหม่ด้วยประโยคอะไรแล้วก็ต้องมานั่งทำไทม์ไลน์ทำอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดมันมีแต่ภาพถ่ายเพียวๆมา มันจะดูแบบไปทางการแล้วก็แข็งแล้วก็คือจะไม่รู้สึกดึงดูดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราพอเป็นการ์ตูนปุ๊บมันเหมือนกับมันสื่อสารกันง่าย เข้าใจง่ายเหมือนกับเราคุยกับคนที่อายุเท่ากับเราอะไรเงี้ยแล้วเราจะ คุยกับเขาง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนกับเด็กเงี้ยถ้าไปคุยกับผู้ใหญ่ ก็จะรู้สึกว่าแข็งกับเรียนหนังสือหรือกับ รู้สึกแบบเฮ้ยไม่อยากจะฟังแล้วเขาเหมือนเขามาสอนอยู่ก็ไม่รู้ แต่พอเป็นการ์ตูนเงี้ยมันก็แบบเด็กคุยกับเด็กเงี้ยมันจะเหมือนกับเราคุยกับเพื่อน เพื่อนบอกอะไรเรามาเราก็จะเข้าใจมันมากขึ้น
หารเฉลี่ยจำนวนประชากร คนไทยทุกคนจะได้รับสารเคมีถึงคนละ 2 ลิตรต่อปี คิดดูสิว่าสารเคมีเป็นแสนๆตันนั้นจะไปอยู่ที่ไหน ถ้าไม่ใช่ในร่างกายของเรา และปนเปื้อนอยู่ตามธรรมชาติ และเพราะความเชื่อผิดๆที่เรามักเชื่อกันว่าเราสามารถล้างสารเคมีออกจากผักได้หมด
ส่วนแรกก็จะเป็นแบบว่าปัญหาของภายในประเทศอะค่ะที่แบบว่าได้รู้ว่ามีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็แบบเรื่องใกล้ๆตัวอย่างนี้อะค่ะแล้วก็อย่างที่สองก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ คอมเมนต์ในงานดีไซน์ที่เราทำอะค่ะ
มันต้องมีพลังมากที่จะทำให้ผมกด
เลือกข้อมูลอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็เลือกที่จะนำเสนอได้เพราะว่าเป็นข้อมูลที่ มีการเชื่อมต่อกันและกัน
จากโครงการนี้คือมีวิทยากรที่ค่อนข้างมีความรู้สูงแล้วเราก็ได้รับความรู้แนวคิดใหม่ๆที่น่าสนใจในการทำงานของเราในสายทางนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยก็จะมี คนที่ประสบปัญหาจริงใช่ไหมฮะมีตัวแทน NGO มี นัก graphic designer ที่มีชื่อเสียงนักการตลาดนักการสื่อสารทั้งหลายเนี่ย หนึ่งเด็กได้เปิดด้วยสองเราก็ได้เปิดด้วยเพราะว่าเราออกไปกับเด็ก ที่เราทำอย่างเงี้ยเราเรียกว่าบริการสังคมมันเป็นภาระหนึ่งของมหาวิทยาลัยด้วย ผมว่าเป็นเรื่องของการสร้าง จิตสำนึกให้เด็กด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องสังคมอ่ะ พฤติกรรมเรื่องจิตอาสาคือการทำเพื่อผู้อื่นนะฮะ ประโยชน์ส่วนใหญ่น่าจะตกที่ตัวเด็กมากกว่า
เพราะโครงการนี้มันเป็นโครงการที่เหมือนกับทำให้เราได้มองเห็นภาพรวมภาพแบบระดับชาติอะค่ะเพราะว่า มันมีอะไรที่แบบเราไม่รู้เยอะมากแล้วแบบหลายสิ่งหลายอย่างที่มันใกล้ตัวแต่เราไม่ได้สนใจมันเลย มันทำให้เราได้เห็นมุมมองเปลี่ยนแนวคิดของเราด้วยคิดว่ามันจะส่งผลต่อเกษตรกรหรือจะส่งผลต่อใครในอนาคต
แล้วถ้านำปริมาณสารเคมีนำเข้าทั้งหมด
มันทำให้เห็นว่าไอ้การที่เราคิดแค่ตื้นๆแค่นี้ มันส่งผลไกลมาก มันส่งผลว่า เกษตรกรเขาต้องรับสารพิษอะไรมากขึ้นแล้ว คนใกล้ตัวเราอ่ะจะต้องรับอะไรมากขึ้น ค่ะ
คิดดูสิว่าสารเคมีเป็นแสนๆตันนั้นจะไปอยู่ที่ไหน ถ้าไม่ใช่ในร่างกายของเรา และปนเปื้อนอยู่ตามธรรมชาติ